เพราะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีสองขาเสมอ มีแผนกลยุทธ์ แล้วก็มีคนที่เป็น talent ถ้าองค์กรทุกองค์กรทุกธุรกิจทุกธุรกิจเข้าใจโมเดลนี้แล้วขับเคลื่อนไปทั้งแผนกลยุทธ์ แล้วก็แผนของคนด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยก็น่าจะประสบความสำเร็จ นั้นเช่นเดียวกันครับ พอเราเตรียมหัวหน้ามือใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาดูในแง่ของ ทักษะความสามารถ แล้วก็การพัฒนาเขาใน step ต่อไปนะครับ เพราะนั้นเราก็จะดูว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นในโมเดลนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมเขาภายใน หกสิบ วัน หลังจากที่เขารู้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว คราวนี้มามุ่งที่ว่าถ้างั้น job ที่เขาต้องทำงานที่เขาต้องทำแผนงานคืออะไร ตัวชี้วัดคืออะไร ทีมคือใคร แล้วเขาเองตัวเขาเองเนี่ยต้องพัฒนาอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ยผมว่าอันนี้คือสี่หัวข้อในช่วง หกสิบ วันเนี่ยเป็นหน้าที่และเป็นบทบาทของหัวหน้าของหัวหน้ามือใหม่เลย ที่ต้องทำให้ตรงนี้เคลียร์ให้ได้ เป็นคริสตัลเคลียร์ให้ได้เลยนะครับ